สวัสดีค่ะ เช้านี้ต้มซุปเปอร์นะคะ ขาใหญ่ค่ะ ขาใหญ่ ต้มให้เปื่อยแล้วก็ปรุงใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ นี่นะคะ รอให้เดือดอีกพักหนึ่ง เพราะว่าเปื่อยแล้วค่ะ ถึงได้ปรุง ให้รสแซ่บๆหน่อย เราจะใส่ใบมะขามอ่อนด้วยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เปื่อยเปื่อยแล้ว เปื่อย นานๆทาน ทำทานที ไม่ค่อยมีคนชอบค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดับไฟ